สบายดี สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็พบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวชำเหนือ Channel สบายดีเด้อพี่น้อง น้องตุ๊กอยู่อันขัวน้ำซำ <laughs> ขัวน้ำซำ 3 เนาะ มาเปิดคลิปอยู่นี่เพราะว่าน้องตุ๊กสิออกไปตลาดเมือง บ่แม่นตลาดโตที่อยู่ตรงกันข้ามเฮานี่เด้อ บ่แม่นตลาดโตนี้เด้อ จะเป็นตลาดเมือง หรือว่าตลาดของเมืองซำเหนือเลยเนาะ น้องตุ๊กจะพาทุกคนไปเยี่ยมฮ้านของหมู่น้องตุ๊กอยู่แถวตลาดหั้นแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าหมู่น้องตุ๊กเปิดฮ้านเมื่อละมีอันเดอขายแด่ มีอันเดอน่าแซ่บแด่เนาะอยู่ในตลาด เดี๋ยวพาไปเลาะอยู่ในตลาดเนาะ แต่ว่าเฮาต้องได้ขี่รถจักรเข้าไปในเมือง ขี่รถจักรเข้าไปในเมืองประมาณ 5 นาที ประมาณ 5 นาที เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 4 โมงเนาะ 4 โมง 5 โมง ฟ้ามืดครึ้มมืดฝนเด้อ ไปกันเลย มาเลาะเมืองหนองฮอนแล้วเนาะทุกคนขี่รถมาประมาณ3 นาที 3 นาทีก็ฮอด
Hello. ถ่ายรูปแล้ว
<laughs> ขอทายเด้อเด้อ
ถ่ายไม่เท่าเลยเมื่อไม่เท่าสำนักน้ำถ่ายเมื่อ ไม่ท้องยังงามทั้งเลย
เออ งามบ่นะเด้อบ่งาม โอ้เห็ดงามๆเนาะขายนะเด้อเห็ดนี่
น้องหาพันอันนี้ไหนนี่น้องซิ
อันนี้กล้อง5,000อันนี้กล้อง10เอากระเด้อมา
เอาอยู่บ้านมา
บ้านอยู่ก็เลย
มันก็
มันก็ เนาะเอเนาะช่วงนี้เนาะ
เริ่มกินอะไรพูดเลย
ช่วงนี้ก็จะมีดอกขิงดอก นอเนาะนอหวาน นอหวานขายนะเด้อเนาะ กล้องนึง5,000เด้เนาะ อันนี้เห็ดปวกหน่อยขอถ่ายหูไปเนย <laughs> ดอกมะฮุง
เจอนั่นน่ะเต้นมา
หนังเชฟเพีย มีหนังแชเพียมีเสอัวเด้อทุกคน งานรีเพย์ ก็เป็นตลาดน้อยๆเนาะตลาดเมืองเป็นตลาดในเมืองซำเหนือเป็นอันนี้เป็นตลาดของเมืองซำเหนือแท้ๆเนาะ ก็จะมีผัก ช่วงนี้ก็จะมีดอกขิงหลาย มีเห็ด เตย ว่ามีหอนมักจ้องหน่อยแล้วเนาะ
เออ
อันนี้มาเด้อ
ไม่เลย
ไม่เลิง ขายปนเดียว
ขายคนเดียวเนี่ยเป็นจาน จานหอย
เออ
เอาบอก
บ่เอามะเขือได้บ่
เออเอามะเขือเอาก็ได้
อู้มีมะเฟืองมึงมะขามเนาะเป็นตาเสียบ
เอามะเฟืองเธอบอก
เอา เออเอาเดี๋ยวเสือก็ได้แต่ว่าบ่เอามะเขือมะเขือยื่นเอแล้ว เออเอาก็ได้มา
อันนี้น่ะ เอามาส่ง
มาอีเลิง มีตามฤดูกาลเลยเนาะอันนี้เนาะมักจองหน่อยมักจองฟาด ก็ได้5,000มา ได้สุ่ม มีมักซุกเนาะ คนก็หลายหลายเนาะทุกคน แต่อาจจะบ่หลายหอตลาดตือเด้อ อันนี้คือตลาดเมืองแท้เอา เยี่ยมก่อน <laughs> เยี่ยมซ้ายเยี่ยมขวา เยี่ยมขนม โอ้เป็นตาแสบ เห็นแล้วก็เป็นตาแสบเม็ด คล้ายๆบอก
ในนึงไปกันเลยวัน
บ่จื้อเลยเนาะ
จื้อหน่อยเลยจื้อ ตัดเป็นตอนสว่างมาตุกยังจื้ออะ
โอ้
มีซื้อเบอร์บ่
ได้ขายบอก
ในนึง
มาล่ออินดอก
น่าอร่อย
ได้นี่
เขาเลยนะ
5,000
5,000
ได้สามอย่างคุณสี่อย่าง
โอ้เขาตั้งเอาเสื้อเหอะเนาะคักเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะอันเลิกก็ส่งแม่
ได้แต่สุ่มเลยแหละ อู้เห็ด
คิตตี้ก็ได้เนาะ
เห็ดตับเต่า
เอาให้กับลูก ช่วยปัดเทินเอาดอกขิงสามบ่มีเงินทอน
โอ้เคือแม่นบ่ได้ลวกเครือ
ห้องโมเงินนี่
แต่เดี๋ยวจะกบถ่ายวิดีโอ
เออเอาตะกบดอกกี้
อ๋อตรงนี้ยกทิ้งเอแล้วบ่เด้อ โอ้ ตัวกบงามๆ อะเนาะ
ดูใส่อะ ทุกคน
ตัวเยียน ตัวปู ตัวปู ก็ตลาดน้อยก็คึกคื้นอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาออกไปอันหาหมู่เลยเนาะ ซื้อส้มไปสู่ ซื้อส้มไปหื้อหมู่ตำมากินเนาะ อันนี้คือตลาดเมือง หรือว่าตลาดเมืองชำเหนือแท้ๆ เนาะ โตที่อันแม่น้องตุ๊กขายเครื่องอยู่หั้นเป็นตลาดเมืองซำ เป็นแบบตลาดของแขวงเนาะ เป็นคล้ายๆ แบบตลาดของจังหวัด หรือว่าตลาดของอำเภอประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือตลาดแบบหมู่บ้าน แบบคล้ายๆ แบบว่าเมืองเขาเอิ้นหยังวะ <laughs> เมืองภาษาไทยแม่นหยังเนาะ คือเป็นแบบของจังอำเภอ หรือว่าเป็นแบบกลุ่มบ้านหั้นนะทุกคน แต่คนก็หลายอยู่เนาะ คึกคื้น แต่หากบ่หลายเท่าตลาดเยอะเด้อทุกคน แต่อันนี้คืออยู่เก๋อๆ วัด ทางขึ้นวัดอันองค์ตื้อเนาะ ทางขึ้นวัดองค์ตื้อก็ขี่ขึ้นไปนี่เนาะ โตที่เป็นบัสฟูที่น้องตุ๊กกับน้องๆ มาถ่ายคลิปหั้นเนาะทุกคน เดี๋ยวขี่ ทุกคน เดี๋ยวนี้มาฮอดฮ้านหมูของน้องตุ๊กแล้วนี่เนาะ ขายเลยแหละ นี่เนาะ ผู้สาวงามเลยเนาะ ขายซี้นจี่หรือแบบปิ้งเอ็นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาขอกวดเครื่องก่อนนะ อ๋อ มีลูกชิ้น มีฮอทดอก
ตระเมงบ้าน ตระเมงบ้าน
ขายตำเดียว เอาตำมากินได้ไหม ตำให้กินได้หรือเปล่า นี่ฉันซื้อมาแล้ว
อีตุ้นแม่
โทรเอิ้นเขาแม่
โทรแม่ แม่โทรหาอีตุ้นน่ะน้องแม่
กูซื้อรวมมิตรเลย 5,000 ปิ้งอันนี้เฮาซิมได้ไหม ปิ้งเอ็น แต่ว่าช่วงนี้มีควายแหละช่วงนี้นะ
เดี๋ยวควายจะได้มา
เอ้า เห็นเขาขายอยู่เหรอมื้อนี้
คือสิขายอยู่
โอ้ เป็นแม่ค้านี่แต่งตัวงามเด้ เวลาอยู่เฮือนนี่จ้ะ
สุดโทรม นี่นี่
ของเพิ่น
บ่ถ้ามีของเพิ่นตัวแมงวันกูละมาเฮ็ดไว้
มา
แต่ว่าน้ำมันโด น้ำมัน กินน้ำมัน
นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิซิมก่อนเนาะ แซ่บ
ฝีมือผัวล้วนๆ เอ้ย ไม่มีผัว
เว้าไป
ผัวช่วยทุกพวง
แบบนี้เด้อแซ่บ
เพราะว่าไอ้ตุ้มนั่นแหละโทรศัพท์มึงเลย
นี่โทรศัพท์อยู่นี่ ขายไม้เท่าเดิม
2,000
ไม้ละ 2,000 กีบ คือประมาณ ไม้หนึ่ง 2 บาท แม่นบ่ ไม้หนึ่ง 2 บาทวะ เดี๋ยวคูณมันก่อนเนาะ
อันนี้ตังเฮ็ดกินเหรอ
อันนี้คือไม้ที่สองแล้วเด้อทุกคน
ยาวนะกี่
ปั่นหมากแตง ทำมะพร้าว แซ่บ มาแวะซื้อเลยเด้อ มาแวะอุดหนุนแม่ค้าเลยเนาะ แม่ค้าอยู่อัน อยู่อะไรนี่เขาเอิ้นเด้อ อยู่บ้านโพไซ อยู่บ้านโพไซ อยู่เกือบัด วัดโพไซเนาะ วัดโพไซที่อันเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองชำเหนือเนาะ ก็ว่าได้ เรือบ่ฮู้ข้อมูลบ่แน่นอนเด้อ <laughs> เป็นวัดอันที่ตั้งแต่สมัยอันพระเจ้าไชยเชษฐาเนาะ อยู่เกือๆ นี้เลยเนาะ ย่างขึ้นเมืองนี้หน่อยนึง หวานเลย ขอกินอันนี้ก่อนเด้อทุกคน ขอแซ่บก่อนเด้อ นี่เด้อทุกคน นี่เนาะ ปิ้งเอ็นของเฮา ແລ້ວກໍມີຜູ້ຮ່ວມລົງທຶນພ້ອມ <laughs> ສາວຕອງ <laughs> ມາປ່ວນຮ້ານເຂົາເນາະນີ້ເນາະ. ກຳລັງຕຳປາແດກ ປາແດກມາເຊີ. ອູ້ ຕ້ອງເຮັດແຊບໆ ຖ້າບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຊີນ້ຳຕານນີ້.
ນີ້ແລ້ວ.
ນີ້ແລ້ວ.
ເຂົາເອົາມາເມັດແລ້ວ
ເມື່ອກີ້ກໍລືມຖ່າຍຮູບລະ. ຖ່າຍເອົາລາຊະ
ຖ່າຍເອົາກັນ
ກໍຖ່າຍເອົາແມ່ຄ້າຊະ.
ແມ່ຄ້າກັບນ້ອງເດີ
ງາມຈະງາມ
ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກມາປ່ວນຮ້ານຂອງໝູ່ເນາະເດີທຸກຄົນ.
ແມງວັນເນາະ ເນາະ ຫຼືວ່າສັ່ງ
ນ້ອງຕຸກຕຳນີ້ມີຂີງ ກະທຽມ ແລ້ວກໍໝາກເຜັດເດີ ໝາກເຜັດຫຼືວ່າໝາກເອືອດປົ່ນເນາະ. ຕຳລົງໄປ. ຖ້າເຮົາຕ້ອງຊອຍຜົນລະໝາກລາກໄມ້ຂອງເຮົາກ່ອນ.
ອຸ້ຍ ມັນໄດ້ປົງ
ໄດ້ແລ້ວຫວາ? ຍວກເລີຍ.
ຄືຊິແຊບເນາະ.
ນ້ຳລາຍແຕກ. ຊິງບ່ວງເດ້.
ຍັງບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ຍັງນະ.
ບໍ່ມີອະ.
ເມັດ.
ວ້າວ ຕົກເອົາ ຕົກເອົາ.
ເອົາຊິມເບິ່ງ ຊິປາແດກ.
<laughs> ປາແດກກືນນ້ຳລາຍແລ້ວ.
ນ້ຳລາຍຍົວໆໆໆ ເປັນສຸດທ້າຍແລ້ວຊິ.
จุ่มเลย
แรกเลย
ปลาแดก พอดีเลย พอดีเลย บ่มีตอนเนาะ
ทีเด็ด
ใส่ตอนปลาแดกลงไป ພໍບໍ່? ແລ້ວສົ້ມຕຳຂອງເຮົາກໍໄດ້ເສັດແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍຄືຊີ້ນຈີ່ ຊີ້ນຈີ່ ຫຼືວ່າປີ້ງເອັນເນາະ ປີ້ງເອັນຊີ້ນໝູອັນນີ້ນະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ເຂົາບໍ່ຂ້າງົວແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າຄວາຍເນາະ ເພາະວ່າງົວເປັນໂລກ. ວ້າວ ເປັນຕາແຊບຂະໜາດນີ້.
ຣີວິວອາຫານໄດ້ແມ່ ອາຫານງ່າຍໆປານນີ້.
ໄປ ເປັນຕາແຊບ ຈິ້ມດູ. ຈຶ່ງມາ ອ່ະ ຕັງ.
ລອງຊິມເບິ່ງ
ຊິມເບິ່ງ.
ແຊບ.
ກູດ ບໍ່ສະບາຍກໍໄດ້
ສະບາຍແລ້ວເນາະ.
ກິນຕໍ່ໄປເຮົາ. ກໍເຫັນບໍ່ເຂົາບອກ ນີ້ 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 เราຢ່າແນມໄປເບິ່ງກະຕ່າເຍີ ເບິ່ງກະຕ່າຂອງເຮົາ. ຍົວໆ ບວງ.
ຕ້ອງໜູໄປຊິມເຂົ້າຍຳ.
ໄປຊິມນະ ເຮັດສັ່ງໄປຫ້ອງການກໍໄດ້ ໄປສົ່ງ.
ໄດ້.
ຕັ້ງອັນນີ້ນຳໄດ້ກໍໄດ້ ໄປສົ່ງ.
ມາບໍ່?
ມາບໍ່ຊິມ.
ນ້ຳຕຸກຕາ ຄືສະໜາມຫຼາຍ.
ກິນທາງນອກ.
ได้แต่แจ่วเพีย แต่ว่าช่วงนี้มันบ่มี
สองอย่างเลย
ชิมนี่เฮาก่อน
ซื้อของมาของ
หาเปิดได้สองมื้อเนาะ
สามโล
สามโล
สามกับมัน
ไอ้นู่กามา
ที่เมืองเรือบาน
แบ่งกันกิน เอ้ย ปะนี่กินบ่เบิดดอก
โอ้ย มา อยู่นี่นะ
ขออีกจอกนึงได้บ่ แต่ว่าแบ่งเลย เกือบบ่ได้กิน เกือบบ่ได้กิน หลุดมือ
จอกเหรอ จอกเยอะปะนี่
10,000
พันมาอันนี้นะ 10,000 แต่น้องใหม่ พันพุ่น 5,000
เจ้าของห้างว่าให้โทรก็ ยั่วๆ ตำส้มบัดนึงต่อ
ลืมเอาถอนะ ลืมแล้ว เดี๋ยวผมมีถอ
ยั่วจ้า
เอาอันนี้ส่งคืน บ่เอา
บ่ คืน
กินบ่ กินแล้วเอาจอกมาแวงนี่ กินบ่เบิดดอก กินปะเนี่ย
ก็อิ่มมากแล้ว
ตาย มุกบ่อยู่นี่เม็ดลาว แบ่งเอาเด้อ
มักกะเลิกกันนะนี่
กันก็บ่มักมุก ชื่นใจ แซ่บ ยั่วๆ กับตำส้ม เอาอันนี้กลับก็แซ่บบ่
คันเมื่อแบบเมื่อตัวแม่บ้าน
แซ่บ
บ่หวานแฮงเนาะ
บ่หวานล่ะ
บ่หวานนั่นล่ะแซ่บ
ขอตัวไปกินก่อนเด้อทุกคน ทุกคนนี่เนาะ ก๊อกสอง เอ้ย ตำส้มก็เบิด ซี้นจี่ก็หมด กี่ไม้หรอ
หก
อันนี้เนี่ยคนเสมอ
อันนี้ก๊อกสาม
คนเบิ่ง
คนเบิ่ง
จะยั่วเลยไป
สองคนแต่ว่ากินโคตรเยอะ
แซ่บ
ยั่วๆ จ้า มีแต่ของบ่อ้วนเนาะ
เพิ่มน้ำหนัก ช่วงนี้จ่อย
บ่ เพิ่มความจ่อยแหละนี่ จ่อยขึ้น อ้าว แซ่บ นี่แหละทุกคน หยังก็บ่เหลือ อันเดอร์ก็บ่เหลือ กินช้างก็เม็ด กินเสือก็เม็ด อ๋อ แซ่บ แซ่บแซ่บ ขายมันๆ เด้อเสี่ยวเด้อ ทุกคนนี่เนาะ กินตั้งแต่
เซอ
4 โมง 3 โมงอะกูมา
3
ตั้งแต่ 3 โมง 4 โมง 3 โมง 4 โมง ประมาณนั้นแหละทุกคน เดี๋ยวนี้ประมาณ 6 โมงแล้วเนาะ ยังบ่ได้กลับ กินก็หมดตั้งสามชุดแล้ว ข้าวแลงมื้อนี้บ่ต้องกินเนาะ อ้วนพอแล้วมื้อนี้
กินต่อก็ได้
คลิปนี้น้องตุ๊กกะสิลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปนี่เนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย
บาย
บายเลยสิง <laughs> บ๊ายบาย ไปละเด้อ